สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 6 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอบรูโน่เปรียบตอนซบผีกับทางซานโชและก็วาราน โดยทางบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางตัวเก่งของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น มองสถานการณ์ของเจดอนซานโชและก็ราฟาเอล วารานไม่ต่างจากตนเองตอนที่ย้ายไปร่วมทัพผีที่มีเวลาเตรียมตัวก่อนจะออกสตาร์ทเกมแรกไม่มากมายนัก ซึ่งแข้งทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงตลาดหน้าหนาวในฤดูกาล 2019 นี้ โดยมีเวลาเพียงแค่ 2 วันก่อนจากการลงเล่นเกมแรก ซึ่งเจ้าตัวนั้นชี้ทั้งซานโชและก็วารานกำลังเจอสถานการณ์เดียวกัน ที่กำลังจะมาร่วมทีม แต่มีเวลาเตรียมตัวก่อนเกมแรกไม่มากมายนัก เมื่อถูกถามมาว่าการย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้ปรับตัวได้ง่ายขึ้นหรือไม่ ทางบรูโน่ก็ตอบว่านั่นคือปัญหา เพราะพวกเขามาถึงเกือบในเวลาเดียวกับตอนที่ทางผมย้ายมา ในแง่ของการซ้อมที่มีเวลาเพียงแค่ 2 วัน และลงสนามทันที ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องยากเสมอนะกับการย้ายมาเล่นในประเทศที่แตกต่าง และก็เปลี่ยนสโมสร มันไม่สำคัญหรอกแต่ว่าคุณเนี่ยจะย้ายมาตอนไหน ผมโชคดีที่เรานั้นเล่น 1 เกมกับทางวูฟและหลังจากนั้นก็ได้พัก 5 วัน และ 1 สัปดาห์ที่มาเบย่าแคมป์ฝึกซ้อมหน้าหนาวในปี 2020 ซึ่งมันนั้นเป็นเวลาช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมทีม ดังนั้นผมโชคดีด้วยในขณะเดียวกัน การมาที่สโมสรใหญ่เป็นเรื่องที่ยากเช่นเดียวกันนะ แต่ในขณะเดียวกันคุณมาที่สโมสรใหญ่และก็ตื่นเต้นที่ลงสนาม ลงเล่น และก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมนั่นยิ่งใหญ่เสมอ ดังนั้นผมไม่คิดมาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย ในการร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคม หรือช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ นะผมเป็นว่างานนี้นะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสบอกว่าพอๆกันนะครับ เพราะตอนที่เขามานั้นก็มีเวลาเตรียมตัวแค่ 1-2 วันเท่านั้นเองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผียื่นซื้อคูลิบาลี่สุดถูกจนโดนปัดไม่เป็นท่าเลยนะ โดยงานที่ทางคาโรเนสตี้นักข่าวชาวอิตาลีได้เผยมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยื่นข้อเสนอ 30 ล้านยูโร ขอซื้อคาริดูคูลิบาลี่กองหลังของนางนาบรี แต่โดนทางต้นสังกัดปัดข้อเสนอไม่เป็นท่าเลยนะ โดยปีศาจแดงก็ได้ตัวราฟาเอล วารานเซนเตอร์ทีมชาติฝรั่งเศสจากทางมาดริดมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้ว แต่การรายงานผ่านมานั้นอ้างมาว่าทีมยังต้องการกองหลังตัวกลางอีกหนึ่งคน โดยมีชื่อของคูลิบาลีรวมถึงชูกุนเด้ของทางเซบีย่าอยู่ในข่ายที่ต้องการตัวอยู่แล้ว โดยในรายงานนั้นกองหลังทีมชาติเซเนกัลนั้นมีรายงานมาว่าทางทีมดังจากเมืองเนเปิลนั้นก็พร้อมจะปล่อยตัวออกจากสังกัดแล้ว เนื่องจากสโมสรต้องการเงินหลังจากได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด-19 ส่วนทางคาโรเนสตี้นักข่าวชาวอิตาเลียนรายงานมาว่าทางยูไนเต็ดนั้นยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวคูลิบาลีด้วยราคา 30 ล้านยูโร แต่ถูกออเรลิโอ เดอ ลอเรนติส ประธานสโมสรนาโปลีบอกปัดอย่างรวดเร็ว โดยรายงานอ้างมาว่าทางคูลิบาลีนั้นก็แจ้งไปยังสโมสรว่าต้องการจะย้ายไปร่วมทัพแมนยู เพียงแต่ว่าข้อเสนอที่ยังได้รับนั้นยังไม่เพียงพอแม้ว่าอาจจะไม่ได้สูงถึงระดับ100ล้านยูโรเหมือนเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแต่อย่างน้อยๆก็น่าจะอยู่ในระดับประมาณ50ล้านยูโรกันเลยทีเดียวนะครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะทางแมนยูของเรานั้นโดนปัดแบบหน้าตาเฉยน่าเสียดายจริงนะครับผมขนาดยื่นไป30ล้านยูโรแล้วยังไม่เอางานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ราฟาเอลถึงแมนยูแล้วเตรียมตรวจร่างกายกันต่อไป โดยกันที่ทางราฟาเอล วารานเดินทางถึงแมนเชสเตอร์ก่อนที่เขาจะย้ายนะฮะไปที่ทางแมนเชสเตอร์ตามการรายงานของทางสื่อของผู้ดีอังกฤษโดยทางยูไนเต็ดและก็มาดริดนะฮะตกลงค่าธรรมเนียมการโอนย้าย41ล้านปอนด์สำหรับนักเตะชาวฝรั่งเศสซึ่งคาดกันว่าจะเป็นหุ้นส่วนกับทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของทางเรดเดวิล ซึ่งภาวะแทรกซ้อนของวีซ่านั้นทำให้ผู้ชนะการประกวดการแข่งขันในการโอนย้ายในครั้งนี้ต้องมาถึงช้าแต่คืนนี้ได้นำข่าวที่แฟนๆแมนยูนั้นนั่งตามรอคอยที่จะได้ยินในข่าวนี้ซึ่งคาดกันว่าตอนนี้เขานั้นต้องกักตัวเป็นเวลา5วันก่อนจะเข้ารับการรักษาพยาบาลแต่ประเด็นนี้ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะ รัฐบาลอังกฤษนะผมได้ยกเว้นความจำเป็นในการกักกันผู้ที่เดินทางมาจากทางฝรั่งเศสและก็สเปนด้วยการฉีดวัคซีน2ครั้งแต่เป็นที่เข้าใจกันว่าจะไม่มีผลบังคับใช้จนถึงวันอาทิตย์นี้ นี่หมายความว่าเขาจะสามารถไปถึงเมืองคาร์ดิงตันได้เร็วกว่านี้ จนถึงวันอาทิตย์นี้เพื่อจะบินไปต่อซึ่งทาง Twitter นั้นได้แสดงวิดีโอการลงจอดของวารานคนนี้ที่สนามบินแมนเชสเตอร์แม้ว่าวิดีโอนั้นจะไม่ได้รับการยืนยันจริงก็ตามที ซึ่งคาดกันว่าการถ่ายโอนจะแล้วเสร็จในวันพุธนี้โดยการเปิดตัวในเกมฟุตบอลภารกิจนัดแรกของฤดูกาลของทางแมนยูกับทางลีด ที่ต้องเจอกันในวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคมยังมีความเป็นไปได้อยู่นะ เป็นว่างานนี้นะผมสิ่งที่ทางแฟนๆแมนยูนั้นรอคอยก็มาถึงแล้วเหลือแค่ตรวจร่างกายแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งน่าจะก่อนวันพุธนี้อย่างแน่นอนครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับแมนยูยังคงหวังจะสัญญากับทางดาวเตะวัย6ปีหลังจากเสนอข้อตกลงกว่า10ล้านปอนด์ต่อปีให้กับเขา ซึ่งแมนยูนะผมยังคงสงสัยอย่างมากมายในการสัญญากับทางเลออน โกเรกาแม้ว่าจะมีรายงานบอกว่าเขาคนนี้ใกล้จะตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทางบาเยิร์นมิวนิกแล้ว โดยการที่ทางแมนเชสเตอร์นั้นยังคงเป็นความสนใจอย่างมากมายในการลงนามในลีออน โกเรกา แม้จะมีรายงานบอกว่ากองกลางอยู่ใกล้กับการตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทางบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ตามทีซึ่งการรายงานในเยอรมนีผ่านทางทีมทอล์กสปอร์ต ซึ่งทางโกเรกาเนี่ยเข้าร่วมกับทางบาเยิร์นมิวนิกจากชาเก้ในปี 2561 และก็ได้พัฒนาเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในฟุตบอลเยอรมันโดยมีส่วนร่วม 25 ประตูกับอีกทั้งหมด 27 แอสซิสต์ในการลงเล่นทั้งหมด 102 นัดเพื่อจะช่วยให้มิวนิกนั้นคว้าถ้วยรางวัลทั้งหมดเลยนะ อนาคตของแข้งวัย 6 ปีรายนี้ถูกตั้งคำถามในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากโกเรกาเดียอยู่ในสัญญาปีสุดท้ายกับทางอันริอันอารีนา และจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้เซ็นสัญญาขยายเวลากับทางยักษ์ใหญ่จากทางเยอรมนีเลยโดยสถานการณ์ดังกล่าวเตือนสโมสรชั้นนำยุโรปหลายแห่งนะฮะเนื่องจากทางเดอะซันนั้นอ้างมาว่าสปอร์ตบิลเมื่อช่วงเดือนที่แล้วที่อ้างมาว่าแมนยูนั้นได้เข้าร่วมกับบาร์เซโลนาและก็มาดริดเพื่อแสดงความสนใจตามการรายงานจากทางแมนยูได้ยื่นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมให้กับทางโกเรก้าคนนี้หลังจากที่เสนอสัญญามูลค่ากว่า 10.4 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับเขาเพื่อจะให้เขาย้ายไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่ดูเหมือนว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นจะตอบโต้ด้วยการเริ่มการเจรจาครั้งใหม่กับผู้เล่นคนดังกล่าวเนื่องจากทีมท้องอ้างมาว่า โชบี้หัวหน้านักข่าวของทางบิลได้อ้างมาว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองค่ายนั้นได้กลับมาดำเนินการกันต่อและดำเนินไปได้ด้วยดีด้วยซ้ำไปซึ่งแอสคราฟเนี่ยได้กล่าวมาว่าข้อตกลงที่รวดเร็วระหว่างบาเยิร์นมิวนิกและโกเรกาเป็นไปได้อย่างไรก็ตามนักข่าวกล่าวมาว่าแมนยูนั้นยังคงสนใจมากในการจะเซ็นสัญญากับทีมชาติเยอรมนีรายนี้ ดังนั้นดูเหมือนว่าทางแมนยูจะไม่ยอมแพ้หากไม่มีข้อต่อสู้และก็พร้อมจะต่อสู้กับทางบาเยิร์นมิวนิกในขณะที่พวกเขามองหาการสัญญากับทางโกเรกาในสิ่งที่จะเป็นการย้ายโอนแบบฟรีที่น่าทึ่งในหน้าร้อนนี้ โดยความสนใจของทางแมนยูกับทางโกเรกานั้นเกิดขึ้นท่ามกลางข้อสงสัยอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับอนาคตของทางปอล ป็อกบาเนื่องจากชาวฝรั่งเศสรายนี้อยู่ในสัญญา1ปีสุดท้ายของเขาและก็ไม่ได้ใกล้จะเซ็นสัญญากับทางโอลด์แทฟฟอร์ดเลยหากแมนยูสามารถรักษาความปลอดภัยให้กับทางโกเรกาได้ในการโอนฟรีสำหรับหน้าร้อนหน้านั้นพวกเขาอาจจะยอมให้ป็อกบาอยู่ที่สโมสรต่อไปในรายการที่จะมาถึงนี้แม้ว่าเขาจะไม่ได้สัญญาฉบับใหม่ก่อนจะปิดหน้าต่างก็ตามทีเราต้องรอและดูกันว่าทั้งหมดนี้จะออกมาเป็นเช่นไรแต่ทางแมนยูนั้นต้องเสียบ็อกบ้าให้กับเจ้านายเก่าในปีหน้าซึ่งกอเรก้านั้นจะเข้ามาแทนที่ที่ยอดเยี่ยมหากพวกเขาสามารถดึงเขาออกจากทางบาเยิร์นมิวนิกแล้วมาซบแมนยูได้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันถ้าเกิดว่าทางป๊อกบ้านั้นไม่ต่อสัญญาและเอาโกเรก้านี้เข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ก็มีโอกาสที่ทางโกเรก้าคนนี้จะเป็นตัวตายตัวแทนของป๊อกบ้าในอนาคตที่มีโอกาสแนวโน้มว่าเขานั้นจะย้ายทีมอย่างแน่นอนถ้าเขาไม่ต่อสัญญานั่นเอง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ